ผักหมกปลาพี่น้องมื้อเนี่ย ใบอีตู หรือใบแมงลักบ้านเฮาเนาะค่ะ ได้ปลานิลมื้อนี้หมกปลานิลจ้ะมื้อนั้นหมกหน่อไม้ นี่ได้ปลานิลมาสี่ตัว ก็สิมาหมกค่ะพี่น้องจ้า ใส่บักอีตูบ้านเฮาเลยแซ่บๆจังหอมเนาะค่ะเนาะ ใบแมงลักก็เลยจ้ะ เด็ดไปเตรียมก่อนเตรียมของก่อน มีข้าวเบื่อมีหยังก็ คนอีสานสิรู้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดอาหารบ้านเฮาจ้ะ ใส่ใบแมงลักนี่หอม อาหารแบบบ้านๆพี่น้องอาหารพื้นบ้าน คนอีสานบ้านเฮาก็ ไปอยู่ไสก็บ่ ลืมอาหารบ้านเจ้าของดอกค่ะ คิดอยากเขาก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาแต่ แต่น้อย พอมามีครอบครัวมาอยู่กับครอบครัว ที่อยู่จังหวัดใดก็ช่างค่ะ ก็คิด มันก็อยากคือเก่าแหละพี่น้องอยากกิน <laughs> มันบ่ลืมดอกเนาะเพราะเราอยู่มาแต่น้อย คิดอยากกินเราก็เฮ็ดกินค่ะ ของแซ่บบ้านเฮา เด็ดเด็ดใบก่อนค่ะเด็ดบัก เด็ดใบก่อนแล้วก็ที่นี่งามอยู่เด้อพี่น้อง ยายเพิ่น เอามาขายห้าบาทเดี๋ยวจะมาเด็ดก่อน อุ้ยมันตีแล้วนะพี่น้องมาหันหัน หันทางนี้แกล้งบ่ นี่ค่ะ ใบงาม เขียวงามเลยเด้ สองกำ ได้ใบแมงลักมาสองกำแล้วก็ ใส่ตังโอกำหนึ่ง ต้นหอมสองกำค่ะผักกันมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะใส่ไอ้มะเขือเปราะน้ำพี่น้องนี่บ่ใส่ดอกเอาแต่ ผักนี่ก็พอแล้วที่เต็มหม้อแล้วผัก ใส่ผักหลายจังแซ่บนะจ๊ะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาข้าวเหนียวคุยบัดโอ้ยใส่มันแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เด็ดผักไปแต่หมกปลาจ้า มันก็สิหลายอย่างหลายแนวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนเราที่เฮ็ดผักเฮ็ดหยังแล้วมันก็ เตรียมอุปกรณ์ของเรา ใส่ผักหลายๆยายมักใส่ผักหลายๆจังหอมดี อันนี้ยายเพิ่นคนอีสานแล้วค่ะเพิ่นเอามาขายตลาด ยายเฒ่าๆเพิ่นปลูกเอง ลูกเต้าเพิ่นมีที่มีทางเพิ่นก็ปลูกไว้เนาะค่ะไว้กินเองเนาะ ใบแมงลัก ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและสนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ